สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบันทึกวิดีโอนะครับ 4K นะครับในตัวเจ้า Redmi Note 10 นะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมจะพูดตามความเป็นจริงนะครับสีใบไม้ตรงนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับแต่ในวิดีโออาจจะเป็นสีเขียวเข้มสักนิดนะครับแต่จริงๆมันจะออกเหลืองๆเลยนะครับไม่มีสีเขียวแบบเขียวเข้มผสมเลยนะครับ มาดูสีหนักของน้ำนะครับ ก็ตามความเป็นจริงนะครับน้ำจะออกสีเขียวๆครับผม อันนี้วิดีโอ 4K นะครับผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับในการบันทึกนะครับสังเกตว่าสีมันจะออกเป็นเข้มๆเหลืองๆนะครับเพิ่มมากขึ้นจากเดิมครับในการใช้งานนะครับ สังเกตไหมครับใบไม้นะครับปกติจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับแต่ในวิดีโออาจจะเป็นเข้มขึ้นครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับในการ บันทึกวิดีโออาจจะปรับ skin tone ให้มันสีสดขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับผม แต่ผมพูดในความเป็นจริงนะครับอันนี้ผมไม่ใช้ไม้กันสั่นนะครับในการเดิน ผมจะทำคลิปแบบสั้นๆนะครับไม่ได้ ยาวมากอะไรนะครับ แต่ผมชอบ auto focus อย่างหนึ่งครับมันรู้สึกว่ามันโฟกัสได้เร็วสังเกตไหมครับปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า auto focus มันจะเร็วไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ auto focus เร็วมากเลยครับ ผมชอบ auto focus ครับ มันรู้สึกว่ามัน smooth มากนะครับในการอัดวิดีโอครับในการใช้ auto focus แต่การสั่นเครื่องนี้ไม่มีผมรู้สึกว่าถ้าอัดวิดีโอเราต้องใช้ไม้กันสั่นนะครับคือ สั่นมากเลยครับไม่นิ่งนะครับผมมันไม่นิ่งเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีการสั่นในเรนหรือว่าซอฟต์แวร์ก็ช่วยไม่ได้เท่าไหร่ครับในการใช้งานอันนี้ผมเดินปกติครับในความรู้สึกผมใช้ Redmi Note 9S ผมว่าการสั่น Redmi Note 9S ก็คือถือว่าเยี่ยมครับผมในการใช้งานจริงๆนะครับ แต่ตัวนี้การสั่นยังไม่สู้ Redmi Note 9S นะครับการสั่นถือว่า ก็ โอเคอยู่ครับแต่มันก็สมราคาแหละครับผมจะให้ดีกว่าราคาแพงๆมันก็ไม่ได้หรอกครับผมอันนี้พูดในความเป็นจริงของผู้บริโภคนะครับผมไม่ได้ไว้อะไรทั้งสิ้นนะครับในการใช้งาน นะครับ เวลาแพนขึ้นครับผมเดินแบบนี้ เวลาแค่ นี้ครับ อันนี้ผมก็เดินปกตินะครับใน